สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านะอาท่หักแผงเบิดสุขสุขคนเด้อสบายดีไปทางทางพอตู้แม่ตู้นํำเด้อถ้ายังเบิงยังติดตามรูปอยู่ก็ดีครับสบายดีเนาะและคุณและคนก็บชิ้วอับแมนไพ่พอตู้แม่ตู้คนที่อุปถัมภ์ห่ออะไรพี่น้องเล้เนาะที่เพื่อนซอยเห็ดห้องนาเห่อแหละที่เป็นฝากเงินมาซอยเห็ดห้องหนาเห่ออยู่ทื่อนใหม่ห่อไปแหละอยู่บ้านด้วยแมงเงาเรือบ้านนิคมหัวแหละเนาะคนที่มี บนค,คุณกำเฮาอันนี้เอ้ามันคือแรนลงกมาพาเขาอ่นนะนะนี่สิมาเบิ่งน้องดำมาซอยเคยหลาเลี้ยงควายบ่หรือว่าจังใดหืมบ่น้องดำมาซอยเคยหลาเลี้ยงควายบ่เดียวนีนหรืองเนี่ยใดเบ่มาซอยเบิ่งหรือมาซอยอยังก่อนเดียวนีนมาซอยเบิง่ง มาซอยเบิงบ่เอาเคยละเนี่ยพเพราะแล้วได้ี่น้องเลยเคยขยันประจำบ้านเคยละเคยกลางทั้งสองคนนั่นแหละขี้ข่าวเช้าแล้วหัยังมาแล่ที่สี่พายไปเอาอ๋อมีคนมาส่งกระดามาผู้เดียวโอ้มันคือสีเก่งแท้บ่ญาติพีติ แหงมีคนแหงมีคนเสียสมัุจักอยู่บ่จักไพ่เอกเอกเป็นอย่างเลอะเลอะตายไปเลยโอ้ยเนาะตัว่าญาติบ่ตัวพราะสามกันกับตัวนี่แหละสากันอืมพราะสามกันเลยมอนั่นน่ะมอที่เสียสีบิดเมื่อคืนเป็นอล้วก็ไปตายสงสารเป็นของใกล้ เป็นโรคกันลมสักนี่แหละโรคลมสักยังคือโรคบ้ามูแหละประมาณนั่นแหละเนาะเลอเลอบอกมาในเฮือนเาี่อย่แม่เพื่อนนั่นแหละมันคืนนี่ซักดึกดึกดึกเห็นกับไปตาสงสารอยู่มันนักเหตุจังได้แหละคนเฮาเนาะเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นคลองขู่กันเป็นอยไรคลองมันรีเกลี่ยงบ่ได้นะ ถึงเวลาพายก็ต้องไปอยู่ดีไปไม่กลับกลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเพื่อนชาวเ็นบอกอยู่ในสีอยู่ในใบอนใบยังใบใบทีวาพระเป็นเทพเป็นชวดนะเวลามีนคนเสียชีวิตในะทางภาคไทยปางทีเพื่อนใบพิชังไกลใบโพเลยใบซิม,มาหรือใบพิชังเขาว่าอยู่บ้านใดทำนะว่าอยู่บ้านได้ เอแล้วอ,อะไรด้ามหน้านะแม่ตัวน่ะแล้วเบิดกูหายกูขันเลยเอเ่อยากกินข้าวทีเฮ้ยรได้สิม,มาโลก,กะสอยระเบานะลกหยาแม่ลกหยานี่ซอยระเบานะเสียวบอกคนเออ วันสามลอยอาโตเจลาคาอีกจะมาลกหงาห้บ่าวฝั่งล่าวันสามลอยสิคืนหกโมงลงหกโมงกับชี่อเอมีจกคนว่าจะได้จกเศร้าคนนี่แล้วมีจิบให้มันแล้มือเดียวนี่นะมีบอแต่เศร้า,นาคนจะเอา,าบอได้หดเศร้าคนเลยบอเอามันกระเทิน <c oughs> สวยสวยบ่าวฝั่งลาวอีกแล้วนะไปว่าอยากได้จากสาวคนเอาแน่ยอกบ่าวฝั่งลาวคนเจอห่อยไปว่ามาจากสาวคนเขาคือลงามเลเนะเขาละงามเลยได้ในเรื่มงามเลยได้นี่น่ะแต่ก็เอยอืม ลุงตัวแล้วบ่รลอะสบลลุงปลาลุงยังตัวแล้วบ่รเละยังเบอร์เละออกยาอะไรยาดำเลยเบิดกะเบิ้ลกะเบิ้ลกะมันก็สิแปลกหูแปลกตาหนุพี่น้องเนาะยามหายญามหน้าช่วงนี่นาะเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปคอยลงไปทางถงมันก็สิเขียวอุ่มถุนยวเข้าและถ้าน้ำซำปลาพอคือยามแหล่งได้ญามแหลกงกสิเห็นแต่ต้อเปลืองแห้งแะไรกับแดดหน่ายแดดอะไรเป็นอายตรวจตรวจตรวจ โอเคพี่น้องไปพูดแรกคำว่าเบิ่งมาชมก็จะลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเราจะพาดคลิปใหม่ๆจากช่องเขาก็จะลืมกดมากระดิ่งเด้อเนาะฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องรัตนวันเนี่ยเด้อพี่น้องเลยขอบุญขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามทั้งเอฟซีเก่าและใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะช่วยกดแชร์กดดันกดไลค์แบะพาหำอยู่หลุมพูนอยู่นาน เ้าไอ้ลูกแมวตัวผู้แมวกระจอกสีเตาม่ค่อ,อยดีช่วงนี้เขาก็บอดีคอยได้ลงคลิปอยงพี่น้องเอ้บ่มีเวลาไปถ่ายบ่ได้มีเวลาไปถ่ายไปหาห,าห,าหาันหนอีกเนาะตอนนี้ก็มาเฝ้าทพ่อเพิ่นดูแลอาการเพิ่นนั่นแหละนอนหลังจากเสี่บมาแต่ห้องมองก็ยังเพื่อนนัน่นหายดีจังหวะนั่นหายเป็นปกติพี่น้องเอ้ยคือทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่อนหายมา หักษามาบำรุงอยู่เพื่อนอยู่ซ่านวาสันซะเนาะตอนนี้กับผู้หละขึ้นไปปิ่นไปปัวอยู่น่าพอแม่คูบาอาจารย์เพื่อนวาสันซาไปอยู่นําศีนรรมพี่น้องเลยพอแม่คูบาอาจารย์ไปอยู่น้าคุณปะพุดปะร้ำผู้หละเพื่อนปิ่นเพื่อนปัวเอาอยู่ทั้งนั้นมันก็สค่คอยยืดคอยจางคอยดีไปว่าสันซะจะกนั้นก็ขอบคุณขอบคุณสาหรับทุกกาลังแรงใจทีทามไทยกันเข้ามาเนาะ ที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันเขามาก,มกก็โมก็ใจหลายๆพี่น้องเลยเขากะไปอยู่นะฮะกับ่รได้ถ่ายดอกป่ได้ถ่ายเป็นมอยถ่ายดอกแบบสังวนลีกซิดไว้นะฮะเนาะ,นะเป็นทีแบบว่าเป็นทีบอยอยากเพยแพระะ่ไปซะซะกะยางที่เข้าใจอะไรพี่น้องเลยเนาะคือบอให้ถ่ายเป็นบอให้ถ่ายนี่แหละมันหมดจำเป็นสีถ่ายดอกนะฮะ แบบเพื่อนปิ่นปวัวคนมีทั้งคน่ใ,นใดคนดีคนบอดีว่สาสารซาอยู่ในหัะนะแบบคนอาการนักอาการบ่อนักก็มีเนนบื่อเนะนะบ่อยากไปแบบว่าไปสั่มเติมหรืวอว่าไปยังเ<ช>พื่อนนั่นแหละเนาะมันเป็นภาพที่บอดีว่สาสารซาพี่น้องเลยเบิกในหูดูในตาเอาแหละกับพ่อดอก <S <s คือถ้าพ่อเพึ่งกากินเข่าอยู่กินกินได้บ่ลายดอกพี่น้องเกยกินเขาเน่าเถื่อละ ก่อนกินข้าวแต่ละสองสามบ่วงเท่านั้นแหละเพิ่นกินนะกะดิแต่ละค่าวนะมีแต่สะเออพี่น้องไอ้เพิ่นสะเออเดี๋ยวนี่เด้อถ้าปล่อยคลิปนี้ไปนะถ้าใครมีคอมเมนต์ยังดีๆแล้วก็บอกอะไรเด้อพี่น้องเพิ่นสะเสอฮานะกินยังเราไปก็สะเสอเสอเป็นสัปโมงสองสัปโมงสามสัปโมงกับบเษราแดี๋ว่าพอดีอยู่ยากันนะเขาก็บอกเข้าใจว่าเป็นยังเป็นยังสะเออแต่ว่าเพิ่นก็เมื่อยเลยเนาะแปลว่าคน บอกคอยแขล้งแห้งเนาะบอมีเหือมีแห้งคือคนปกติเฮาท่าว่าเฮาเสอเฮากระสีกันหายใจสูบหายใจเหลือๆมันกระสีเศร้าแต่อันนี้คือเพิ่นแบบว่าร่างกายเพิ่นกะอ่อนเพียแน่กระสีบบมีแห้งแบบไปกันหายใจคือเฮาแบบอย่างสินักเขาอีหลับพี่น้องเลยเนาะถ้าพอขนะ้หน้าเดี๋ยวนี้นะอาการเพิ่นหนาดีขึ้นแล้วในท้องนะพี่น้องเลยในท้องนะิ่น,น,น,นดีขึ้นแล้วเพิ่นเศร้าเจ็บแล้วในท้องเพิ่นหมดเจ็บเลยจากที่ว่ามันเคยเป็นก่อนเนื้อก่อนเบ่ามันกะ แวบ,บลงแล้วมันก็บแวบ,บลงนะเทาะเหมือนกับปกติแหละเดี๋ยวนี่นะบัดล่ามลงมาบัดนี่เจ็บลงมาขาพี่ผนเจ็บลงมา่น <c oughs> เจ็บลงมากกขาพี่น้องเลยเอาขาเนาะเจ็บลงมเอา,าขาลงมาหัวเขา่ามันสีบวมขาเพิ่นนะมันสีบวมบวมข้าหนึ่งตอนนี้นะแทบย่างบ่ได้เลย่หละาพอตอนนี้นะเป็นขาบวมมาย่างบ่ได้พี่น้องเลย ลูกเต่านีต้องคอยพยุยงคอยอุ้มคอยซูมคอยส้มเอาเนาะเป็นอย่างสั้นและว่าววาการใน้ฟังสื่อได้แต่ว่าเข้ากับหักษาอยู่หักษากินยาพื้นเมืองไปและยาพื้นเมืองประจำหมูบ่บ้านนีือว่ายาสมุนไพรอะไรเี่น้องเอยก,ก็กินก็กินหักษาสอยกันไปและวถ้า,ากินยาแผนปัจจุบันยา แผนโบราณก็กินคือกันแต่ว่าแผนปัจจุบันเพิ่นกินบอ่อได้พี่น้องเลยเพิ่นกินแล้วเพิ่นหกักเพิ่นข้าวแม้แต่ได้กินยานี่ก็หักแตกมันะมันเหตุให้เบื่อไปเลยนะคนเฮาเน่ยก,ก็เวลาเจ็บไข้ได็ป่วยมานะี่สิบเบื่อยาเพราะว่าเพิ่นกินมาลายเดย้ทั้งกินทั้งใส่นะมันก็สิหลิงยามันก็เบื่อยาแหละเฮาก็คือกันเนี่ยแหละเวลาเฮาเป็นไข้เป็นยังก็ถแต่กินยาหลายๆมันก็เบื่อพี่น้องเยมันได้กินยามันก็หักแตกเลย กืนกับบ่ลงอันนี้ก็เข้าใจอยู่แต่หลายค,ยคนเคยเป็นกสิหูอยู่เนาะนอกสีจาผู้เพื่อนบขาเคยเป็นผึนกกระโบหูดอกเขาน้สาสซ้ำปลาผ่กกระงามอยู่แถาพอแถาแม่ก็ดีเพราะว่าฝนมากระตกอยู่เด้นี่ก็ขึ้นฝนอยู่นี่เห็นบ่อกนี่ก็ขึ้นฝนอยู่ทั้งบ้านโนนห้างปวยอย่างสิงามแล้วอันนี้ของเพื่อนดำแหล้วน้ํหลังเนาะมือนก็หนาขึ้นมาท่ม่มเขาเลยนี่ก็ดิหยาขึ้นามาทุ่ม นี C <c <oughs> like pues ่เ like ด like ็กตะกะเพื <c oughs> ่อนนี่ท really right. ี่น้องนี่ก็งามบักงามๆนี่เห็นบ่กลกหญ้าล็อกยังแห้งสวงามเขาอีกแล้วนี่นี่คือหญ้าแน่นี่นี่เพื่อนบ่ได้เกี่ยวไปนี่คือโน่นห้างนี่เกี่ยวไปเบิดองน่นี่เกี่ยวไปงอให้ควายนี่เด้อนี่เกี่ยวไปแต่ละมือแต่ละเว้นก็ได้หมอเคยละนี่แล้วเบิ่องงวเบิ่งควายให้พี่น้องเลยเนาะหมอน้องเคยละนี่แหละเบิ่องงวเบิ่งควายก็ได้ ยังงอเลี้ยงควายตกกลางคืนมาก็ขึ้นไปพูเล่กับเมียไปเฮือนยี่พ่อยี่แม่พูเล่อันนั้นก็จะเป็นเทียงอัินเจนดาแม่น้องแคทมีซักเป็นพี่สาวเขาเนี่ยแหละลูกสาวป้าเขาเกลี่ของแม่และกูหลายคนที่ติดตามมาดนกระสีหูอีดอกฮะกะบอกอะไรย่าห่างไปตรงนี้บอกอะไรย่าห่างเน,เนเา,ยยานะเก็บผ้าไปสักนีดก่อน ขอบุญขอบคุณสําหรับการติดตามแบบชมก็มกขบใจสําหรับการติดตามให้กําลังใจกันเนาะขอ,อลายขอโทษราพูดขอภพยพี่น้องเลยจังใดจังใดก็หาก,กันไหวเดอ้อพี่น้องเฮานะหากในหน่อยก็ค่อยหักกันนานๆได้ติดตามกันตลอดไปพี่น้องเลยมียังกะเบ,บิงบ่มีเลยกะเบิงคลิปเก่าไปก่อนเนาะกับ,บ่ากันมีเบิงกับเบิงช่วงนี้ครับต้องเข้าใจและก็เห็นใจเฮานเดอ้อพี่น้องเลย เนาะ <c oughs> ต้องเข้าใจเลยก็เห็นใจตอนนี้เฮาบอได้เฮาลงมาเฮือนนี่ที่ลงมาเฮือนนี่คือลงมาสวยนอะสวยตายสิสิดอกจางน้อยก็ขึ้นไปอีกแล้วยังมาเก็บภาพให้พี่น้องฟังแล้วก็มาเล่าอาการให้เพื่อนให้ฟังจักเล็กจักน้อยว่าสั้นะเนาะแต่ <c oughs> ปกติก็อยู่น้ำเพื่อนเบิดมือกันแหละก็เอาเบินมือเปลี่ยนกันพัดกันอยู่หันละผู้ไปผู้มาผู้ไปผู้อยู่เนาะ <c oughs> มันก็ ย่างไหนจังน้อยช่วงนี้ก็ที่เขากะบ่ได้เมื่อคือว่าเนี่ยจริงเขาก็มีภาระนาทีก็องเข้าอีดอกอีผุนแต่ว่าทางนี้มันกะที่ปลาบอได้พี่น้องเลยพอเห็นในได้สน,นะคําว่า่อเนาะกะสีหูอยู่ตัวคาว่าผอแม่พอบังเกิดเกา่าเฮือนซาลานแปะเขาทางหน้าก,กันยังบ่ได้ไปเจาะไปส่องอยู่จังวัยนีเขาก็อยากไปแบบยังไงเขาไปเห็นลังคงลังค่าห้มันเรียบร้อยซะ จิบอะไรหงได้หัวท <c oughs> าสีทาหนังอีกหลายอย่างอยู่พี่น้องเลยหลายอย่างหลายอย่างมีแต่ลูกสาวครับเมียอะไรอยู่ผูกนนท์หั่งก็ดิกต็ติดต่อคุยกันคู่มืออะไรแทบทุกม,มือ,อนั่นแหละเนาะครับ่องบางเถือ่อนั่งกาสีถ่ายลงคลิปนะก็ดีแต่ว่าถ่ายกัถ่ายลงเบัตรซองทั้งซองทางแหละทั้งนี้ก็ถ่ายทั้งนั้นก็ถ่าย สองน้องลลหลัดดนน่ะเนาะเวลาเฮาบ่ามีคลิปก็สิให้นั่ง่ายโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยขันเว้าแล้วมันยาวเนาะขอาะบุญเกาคุณหลายๆลาอย่าด,ดีไม่แห้งเบอร์สุขุสุขุนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ยท <c oughs> ุกคนก็ให้มีแต่งเงินแต่ทองให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งเน,นาะเงินในน้องทองไหลเข่าพี่น,อน้องเอ้ยเต็มกระเป๋าเจ้าล้นอ่างเด้อรวมทั้งกระเป๋าผูุขานำนี่แหละ ไปแลหละสบายดีสบายดี